วันนี้ผมจะไม่ได้มาอยู่เกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์จ๋าอะไรมากนัก แต่ว่าผมจะมาแย่งอาชีพพี่ไบร์ทอาเซไฮแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ผมขอมาแนะนำเซตสำหรับในเรื่องของการทำ live stream สักนิดหนึ่ง หลายๆคนเนี่ยมีเคยคอมเมนต์ถามกันเข้ามา ว่าปกติเวลาไปไลฟ์นอกสถานที่เนี่ย set up ยังไงทำไมไลฟ์ชัดจังนะครับ ก็ต้องบอกตามตรง ผมลองผิดลองถูกมาหลายปีมาก วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าและแชร์ประสบการณ์ในการทำไลฟ์สดให้ชัดมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเป็นไลฟ์นอกสถานที่ หรือว่าจะไลฟ์อยู่ที่บ้านหรือจะไลฟ์ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ โดยอุปกรณ์ทั้งหมดตามภาพนี้เลย อันนี้คือสามารถไปไลฟ์นอกสถานที่ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การทำไลฟ์สดที่ผมเคยลองมาโทรศัพท์มือถือเนี่ยสะดวกที่สุดครับ แต่ได้คุณภาพที่ย่ำแย่นะครับ อย่างที่สองครับ ในส่วนของตัวกล่องมันจะมีกล่องกล่องหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร YOLO Lite นะครับ ตัวนั้นเนี่ยมันจะสามารถเหมือนกับคล้ายๆโน้ตบุ๊กเคลื่อนที่สามารถไลฟ์ได้ แต่ผมลองไปดูหลาย ๆ เจ้าทำมาเนี่ยภาพมันจะไม่ค่อยลื่นไม่ค่อย smooth นะครับ สิ่งที่ผมลองมาทุกรูปแบบ set system นี้ทั้งหมดเนี่ยถือว่า work ที่สุดแล้วนะครับ โดยอย่างแรกเลย หนึ่ง โน้ตบุ๊กครับ โน้ตบุ๊กถือว่าเป็นหัวใจสำคัญสำหรับการ set up live stream ทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมได้ลอง test โน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่นแล้ว อย่างแรกเลยสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆหาคือ ขอเป็น ซี พี ยู Intel ที่เป็น Gen สิบสอง ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming Thin and Light โน้ตบุ๊กสายทำงานโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้นะครับ ขอ Gen สิบสอง ส่วนตัวนี้นะครับ ผมจะเอามาสาธิตเนี่ย ก็จะเป็นตัว ASUS TUF Dash เอฟ สิบห้า นะครับ เขาจะใช้ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง ในรหัสรุ่น หนึ่งสองหกห้าศูนย์ เอช นะครับ ซึ่งนี่คืออุปกรณ์ที่ หนึ่ง เลยสำคัญมากทำไมผมถึงต้องขอระบุว่าเป็น Gen สิบสอง ผมเคยลองใช้งานโน้ตบุ๊กที่เป็นพวก Gen เก้า Gen สิบ Gen สิบเอ็ด อะไรพวกนี้นะครับ ในการเอาไปทำ live stream ออกนอกสถานที่หรือว่าจะไลฟ์ที่บ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ความแรง ซี พี ยู มันอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับ แต่พอเป็นตัว Generation ที่ สิบสอง ของ Intel เนี่ย อันนี้คือจบปัญหาแน่นอน อันนี้ผม solve problem มาให้เรียบร้อย เพื่อนๆ ไปซื้อตามก็ได้ หรือว่าจะซื้อเครื่องนี้ก็ได้นะครับ อุปกรณ์ต่อมาอุปกรณ์ที่ สอง ก็คือตัว Capture Card นะครับ ตัว Capture Card นี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับ มันจะมี Capture Card บางรุ่นที่รับ Input เพียงแค่ตัวภาพอย่างเดียว กับ Capture Card บางรุ่นที่รับ Input ทั้งภาพและเสียง ผมแนะนำให้หา Capture Card อะไรก็ได้ที่มันรับ Input ได้ทั้งภาพและเสียงนะครับ ตัวนี้เป็น AVerMedia จี ซี ห้าเจ็ดสาม นะครับ ตัวที่ผมเลือกใช้งานนะครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายหน่อย ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ เสียบ ยู เอส บี อันนี้คือจบ อุปกรณ์ต่อมานะครับ จะมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ในการไปทำงานนอกสถานที่ก็คือตัวส่งภาพแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ตอนนี้ Capture Card ผมต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ถ้าสมมติคุณไลฟ์อยู่ที่บ้าน ไลฟ์ทำไลฟ์ขายเสื้อพงเสื้อผ้าที่บ้านอะไรพวกนี้นะครับ คุณอาจจะใช้ Capture Card ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากล้องเลย อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะไปไลฟ์นอกสถานที่แบบผมต้องการเดิน แล้วไม่ต้องลากทรงลากสายให้มันเกะกะ ตัวนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณภาพแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ผมก็เห็นมันมีหลากหลายรุ่นหลากหลายสเปค หลากหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งตัวที่ผมซื้อมาก็รองรับ สี่ เค อันนี้ไปลองหาดูกันเอาเองแล้วกัน ขึ้นอยู่กับงบประมาณและก็ราคา ตัวนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณภาพแบบไร้สาย คือผมเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้จะเป็นตัวรับนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวส่ง มันจะอยู่ในเซตนี้ที่ผมจะให้ทีมงานผมเดินถือนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นการส่งสัญญาณภาพ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปที่ตัวนี้ แล้วเครื่องตัวนี้จะกลับมาที่ Capture Card และตัว Capture Card เนี่ยจะยิงเข้าไปยังโน้ตบุ๊กที่จะทำการ live stream ผมยังไม่พูดถึงซอฟต์แวร์นะ เพราะซอฟต์แวร์ผมเคยพูดไปเยอะแล้ว ผมจะมาพาดู solution ในการทำไลฟ์กันนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ผมก็จะเสียบเข้าตัวกล้องนะครับ ซึ่งกล้องเนี่ยต้องบอกตามตรงมันมีหลายรุ่นเลย คุณจะใช้รุ่นไหนก็ได้ ขอให้มันเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ อย่างส่วนตัวผม ถ้ากล้องที่ผมเอาไปใช้ประจำก็จะเป็นตัว Sony เอ เจ็ด เอส Mark ทรี นะครับ Mark สาม ที่ใช้งานประจำแต่ว่านี้ขอมาเป็น mock up แล้วกัน เนื่องจากว่ากำลังไว้ใช้ถ่ายอยู่เป็นตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark โฟร์ แทนนะครับ ต่อมาครับในส่วนของตัวไมโครโฟน ไมโครโฟนเนี่ยก็จะมีหลากหลายรุ่นขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆถนัดตัวไหนนะครับ ถ้าเวลาผมถ่ายทำในสตูดิโอเนี่ยผมก็จะใช้ไมโครโฟนตัวนี้ครับที่เป็นตัว Sennheiser นะครับ คือแน่นอนคุณภาพเสียงมันเทพที่สุดดีที่สุด แต่การที่ไปทำไลฟ์นอกสถานที่อะครับ เรื่องน้ำหนักอันนี้ค่อนข้างสำคัญนิดนึง เนื่องจากว่าเวลาผมทำไลฟ์ทีเนี่ยหนึ่งชั่วโมง ตากล้องต้องแบกอุปกรณ์ทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง ไมโครโฟนตัวนี้คุณภาพดี แต่น้ำหนักก็สูงเล็กน้อย เดี๋ยวนี้มันจะมีพวกไมโครโฟนจิ๋วนะครับที่เป็นไมโครโฟนแบบสี่เหลี่ยมนิดเดียวเนี่ยเราจะเห็นว่าแค่ด้วยตัวขนาดของมันเองเนี่ยเล็กลงถึง หนึ่งในสาม จากไมโครโฟนตัวนี้ น้ำหนักน่าจะแค่ หนึ่งในห้า เท่านั้นนะครับ ผมก็จะติดไว้ที่ตัว top ด้านบนของตัวกล้อง โดยตัวนี้เนี่ยผมก็จะเชื่อมสายตัว สามจุดห้า มิลเข้าไปยังตัวกล้องนะครับ อันนี้ก็ทำให้ตัวเสียงไมโครโฟนเนี่ยเข้าไปที่กล้อง แล้วเสียงของตัวไมโครโฟนเนี่ยผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ และตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ส่งสัญญาณทั้งภาพและเสียงเข้ามายังตัวโน้ตบุ๊ก อันนี้คือหนึ่ง solution นะครับที่ผมทำออกมา ส่วนต่อมา gimbal อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ถือกล้องไม่ให้สั่นนะครับ มีหลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อ หลากหลายราคา ไปลองเลือกกันดู ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้กล้องใหญ่เล็กขนาดไหน ถ้าคุณใช้กล้องเล็ก คุณก็เลือก gimbal เล็ก ถ้าคุณใช้กล้องใหญ่ คุณก็ต้องใช้ gimbal ที่ไซส์ใหญ่ขึ้น เพื่อให้มอเตอร์มันสามารถรับน้ำหนักในส่วนของตัวกล้องตัวนี้ได้นะครับ และหมดทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ผมพูดได้เลยว่า หลังจากที่ผมวิจัยมาเนี่ย ผมก็จะเจอปัญหาอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ตครับ ซึ่งตัวนี้ผมไปพยายามเสาะหามานะครับ เพื่อที่จะให้ได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีที่สุด ผมเจอตัวเดียวจริงๆ อันนี้ก็คือจะเป็นเราเตอร์ของ แซด ที อี นะครับ ตัวนี้มันเป็นเราเตอร์ใส่ซิมได้นะครับ และก็รองรับสัญญาณ ห้าจี คือถ้าสมมุติคุณมี โทรศัพท์มือถือที่มีซิม ห้าจี อยู่แล้ว คุณก็ซื้อเราเตอร์ตัวนี้ไปนะ เวลาคุณจะ live stream คุณก็ถอดซิมมือถือเอามาใส่ตัวนี้ เพราะการที่แชร์ hotspot ผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ย การรับสัญญาณตัว ห้าจี เนี่ยมันจะค่อนข้างไม่เสถียรไม่แรงสักเท่าไหร่ ผมแนะนำเลยว่าให้เอาซิมจากโทรศัพท์มือถือมาใส่ที่เราเตอร์ตัวนี้ แล้วเอาเราเตอร์ตัวนี้ปล่อยเป็น Wi-Fi ให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เชื่อมต่อ หรือจะเชื่อมต่อผ่านแลนเสียบเข้าไปที่โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็สามารถทำ live stream ได้นะครับ อันนี้คือเป็น setup ที่ผมอยากจะแนะนำมากๆนะครับสำหรับการทำ live stream ซึ่งในเรื่องของขั้นตอนการทำ live stream อันนี้ไม่ยากแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองสอนคร่าวๆให้แล้วกันสำหรับตัวโปรแกรม XSplit นะครับ ใครที่แบบใช้ โอ บี เอส ก็ adapt ใช้เหมือนกันก็ได้ตัวนี้เป็น XSplit นะครับ ผมเลือกตัว Capture Card Live Game Ultra Video ไว้เรียบร้อยนะครับ ถ้าคุณอยากจะทำไลฟ์ตัวนี้ในส่วนหน้า Broadcast นะครับ ผมแนะนำนะครับในการตั้งค่านิดนึงแล้วกันนะครับ เข้าไปที่สร้างสร้างโปรไฟล์ให้เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ผมจะเป็น Custom อาร์ ที เอ็ม พี ของผมนะครับ ตั้งค่าครับ โน้ตบุ๊กที่เป็น Intel Gen สิบสอง มันจะมีจุดแข็งอยู่ตรงนี้ครับ คุณจะมีในส่วนของตัว Quick Sync ที่เป็น เอ วี วัน ซึ่ง Quick Sync ของทาง Intel เนี่ย มันจะมี สอง รูปแบบที่เป็น Quick Sync เอช สองหกสี่ กับ Quick Sync ที่เป็น เอ วี วัน การใช้ Quick Sync เอ วี วัน น่ะ มันดึงประสิทธิภาพตัว Encode ของ Gen สิบสอง ได้ดี และก็ได้ความชัดของภาพที่แบบโคตรชัดนะครับ ดังนั้นผมจะเซตตามนี้ไว้เลยเป็น Quick Sync เอ วี วัน แล้วก็เลือกในเรื่องของ bitrate เป็น ห้าพันแปดร้อย ใส่ในส่วนรหัส Key Stream นะครับ แล้วก็โอเคไปครับ ผมจะลองยิง live stream ดูครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ยิง live stream ออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีด้านบนมันเปลี่ยนเป็นตัวสีแดงๆแล้วนะครับ ลองมาดูที่ผมยิงไลฟ์ไปนะครับ ปั๊บ นี่ครับ ตอนนี้กำลัง live stream อยู่ เปิดภาพให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้คือกำลัง live stream ไลฟ์สดอยู่ ลองซูมเข้ามาดูตรงนี้กัน อ่ะ นี่แหละครับ โน้ตบุ๊กเครื่องเดียวทำ live stream ได้ และมันสามารถ move ย้ายไปที่ต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้ายกล้องให้ดูนะครับ ภาพมันไปตามนะ ไม่ใช่ว่าภาพมันไม่ไป อันนี้ผมไม่ได้เปิด gimbal ให้มันทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปรอบๆด้านนอกแล้วให้เพื่อนๆลองดูจอที่ผมกำลังยิง live stream อยู่นะครับ นะครับ เนี่ยครับ ผมไปข้างนอก ผมไปที่ไหนก็แล้วแต่ ภาพที่คุณเห็นมันจะ delay เล็กๆนะครับ อ่า ขอปรับแสงหน่อย ปึ๊บ เนี่ยครับ มาข้างนอกมาสถานที่ต่างๆ ไลฟ์สดได้หมดเลย เสียงอะไรต่างๆ มันก็จะเข้าไปในส่วนของตัว live stream ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวไลฟ์สด อันนี้คือเป็น setting ที่ผมค่อนข้างจะแนะนำนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียในเรื่องของตัวน้ำหนักที่มันก็จะแอบหนักนิดนึงนะครับ อันนี้ ผมแนะนำใครที่เป็นแบบต้องการไลฟ์จริงจังหลายๆชั่วโมงนะครับก็แนะนำให้ตากล้องของทีมงานตัวเองเนี่ยไปยก weight นิดนึงเนื่องจากว่าการถือตัวนี้ถือสองนาทีห้านาทีสิบนาทีมันถือได้นะมันถือสบายนะถือมือเดียวแต่พอเวลาไลฟ์เกินยี่สิบนาทีอ่ะมันจะเริ่มเกิดอาการเมื่อยครับพอสี่สิบนาทีอ่ะจะเริ่มล้าแล้วพอหนึ่งชั่วโมงอ่ะตากล้องก็จะเริ่มบ่นแล้วนะครับดังนั้นมันไม่สามารถไลฟ์นานมากได้นะครับสำหรับในส่วนของตัวเซตตัวนี้เนื่องจากว่าในส่วนของตัวน้ำหนักที่มันหนักนั่นเองเอออันนี้ก็ลองดูแล้วกันสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือโน้ตบุ๊กผมอยากจะให้เพื่อนๆหาตัวที่เป็น Intel Gen สิบสอง จริงๆเพราะว่าถ้าแบบ Gen ต่ำกว่านี้ในการ live stream นอกสถานที่อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างลำบากนะครับมันจะไม่มีตัว encode ตัวนี้แล้วก็ประสิทธิภาพของ ซี พี ยู มันจะไม่ค่อยไหวนะครับอย่างเครื่องนี้ตัว ASUS TUF Dash เอฟ สิบห้า เนี่ยก็เรียกว่าแรงเหลือๆเหลือกินเหลือใช้นะครับใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้ description ไว้ให้แล้วก็ใครที่แบบอยากสั่งซื้อจริงๆทางร้าน Banana เนี่ยเขาก็มีขายนะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยซึ่งโปรโมชั่นของเขาเนี่ยก็จะมีสอง option ทางเลือกด้วยกันนะครับ option ที่หนึ่งนะครับใครที่ซื้อโน้ตบุ๊กตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน จนถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยให้ใช้โค้ด อี เอ็กซ์ ซี สิบห้า นะครับจะได้ส่วนลด หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าสมมติใครซื้อโน้ตบุ๊ก สี่หมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยให้ใช้โค้ด อี เอ็กซ์ ซี ยี่สิบห้า นะครับจะได้ส่วนลดที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ option ที่สองครับอันนี้จะเป็นอีกหนึ่ง option นะครับถ้าโน้ตบุ๊กราคา สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยให้ใช้โค้ด อี เอ็กซ์ ที จี สาม นะครับตัวนี้จะได้ของแถมมูลค่า สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทหรือ สี่หมื่น บาทขึ้นไปให้ใช้โค้ด อี เอ็กซ์ ที จี โฟร์ หรือว่า อี เอ็กซ์ ที จี สี่ นะครับคุณจะได้ของแถมคูปองของแถมนะครับมูลค่า ห้าพันสองร้อยหกสิบ บาทซึ่งตัวโปรตัวนี้นะครับเขามีจัดโปรถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับก็เรียกว่ายาวๆไปจนถึงเดือนหน้าเลยนะครับแล้วก็คูปองนี้จะใช้ได้ที่เว็บไซต์ บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เท่านั้นนะครับซึ่งใครอยากได้ก็สามารถเข้าไปสั่งในเว็บไซต์ของ บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือตัวแอปพลิเคชันของ บี เอ็น เอ็น หรือว่าทาง Banana ก็ได้นะครับก็มีโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่นหลากหลายตัวไปลองเลือกหาดูจริงๆ Gen สิบเอ็ด มันก็พอไหวแหละแต่จากที่ผมหามา Gen สิบสอง Gen สิบสาม work ที่สุดในการทำ live stream นอกบ้านนะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเซต system ที่ผมใช้งานหลังบ้านใครอยากไปตำลองดูอุปกรณ์ผมและลองไปหาลองไป list กันดูนะครับลงทุนประมาณ สองแสน ก็สามารถทำได้ก็ถ้าเอาแบบไม่แพงมากเริ่มต้นน่าจะอยู่ประมาณแสนสองถึงแสนสามไม่รวมโน้ตบุ๊กอีกโอ้โห เอาเป็นว่าประมาณ สองแสน แล้วกันครับรวมกล้องรวมโน้ตบุ๊กก็คุณจะได้ system ในการไลฟ์นอกสถานที่แบบสมบูรณ์อยากจะทำ production ให้ได้คุณภาพดีต้องลงทุนนิดนึงครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนโอ้โหเพิ่งมานั่งรวมค่าอุปกรณ์ตัวเองช็อกเหมือนกันนะนี่ถ้าแค่เซ็ตผมนี่คือเกือบ สามแสน บาทไปแล้วครับสวัสดีครับอยากจะซื้อโน้ตบุ๊กดีๆไปจัดกันได้ที่ Banana ครับสวัสดีครับ